สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map สุดยอดสนามรบนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมาเล่นก็ เป็น map ใหม่นะทุกคนที่ผมเพิ่งมาเล่น map นี้ก็เป็น map แฟนคลับของสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดหรือว่า The Strongest Battleground นะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ถึงแฟนคลับขนาดนั้นหรอก แต่ผู้เล่นก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่สนาม The The Strongest Battleground เยอะกว่า นั่นแหละ มา วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นมันมีแค่สองตัวนะครับที่มันฟรี วิญญาณของสัตว์ป่าแล้วก็น่าวิญญาณของสัตว์ป่าก็น่าจะเป็น ฮัตสึมิกิร่างสองหรือเปล่าไม่ใช่ น่าจะเป็นร่างโหดที่สุด ส่วนผู้ให้คำปรึกษาที่ต้องสาป น่าจะเป็นกระกระบองเหล็กที่แบบโหดร่างที่โหดที่สุดหรือเปล่า ผมก็เดามั่วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยท่าเดินเท่มากเลย มา skill แรก ผมดูนะมันยาละเอ่อยาละไก่หรือยาละไก่ก็ไม่รู้เนี่ย นี่ เป็นแบบ วิญญาณอะเออ การปรึกษาเดี๋ยว ปรับมุมกล้องก่อน การมาท้าเนี่ยยาละไกลนะครับไกลมากเลยเนี่ย เนี่ยไม่โดน ปราบปราบ ตัดเส้นเลือด นี่ จุง ทำงานล่วงเวลา ขวาบนนะครับ เอ้าไม่โดนอีกกระโดดทุ่มได้ไหม เฮ้ยกระโดดทุ่มได้ ปราบปราบ ตัด ท้อง อึ๊บ อืม นี่มันไงเรา หนึ่งสองสามปุ๊บกระโดดทุ่ม ส่วนอันนี้ เอา skill นี้ถอนเงิน ไปถอนเงินที่ธนาคารหรือเปล่า <laughs> อืมนี่ตัดเส้นเลือดไปจริงๆนี่ กลายเป็นชิ้นๆเลยเฮ้ยอันนี้อะไร อ๋ออันนี้เป็นตราเหมือนกันครับเป็นตานะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะโจมตีบอบ อ๋อ รู้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นบอบแบบโจมตีเรานะ น่าจะใช่ โจมตีเหรอ เราสามารถหลบการโจมตีมันก็คือป้องกันนี่แหละครับดูนะ แล้วก็สวนกลับหนึ่งสอง นี่ลุกขึ้นมาแล้วก็นี่ เอ้าลืมไปมันหันหลัง อืม เอ่อปราบ ไม่พอดีเป๊ะเลย ถอนเงินที่ธนาคาร อืม เอา เฮ้ย เอ้า เฮ้ยมันเกิดใหม่ โอ้โหเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันไม่มีนะ ปกติมันต้องตายก่อนหรือว่าเมื่อกี้มันตก map หรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะ bug ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีคนมากวน ตัดพุงตัดท้อง หนึ่งสองสามวุบนี่ อยู่ข้างหน้าเลยให้มันโจมตีเลยนี่ ป้องกันก่อน โอ๊ย หนึ่งจริงจริง อืม เออถอนเงิน ไปดอกอ้อเออโดนต่อยตูด อ้อเออโดนสอนกลับ เออชิงทำไม มิงมิงมิง อืม ตาฟีนิกอะไรเดีย skill สาม เอา เอาเอา skill สี่ก็แล้วกัน ชิง ว้าว สุดยอด อือหือ ไปเฮ้ยต่อไปอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย ป้องกันเหรอ เออป้องกันจริงด้วย แต่ก็ไม่ได้เท่าทุกพื้น อืมเนี่ยมันป้องกันเห็นปะ อืม ปะทะ อืมเป็นไงเราปลาปลา ตัดสิ ลืมไปมันป้องกันนี่นะ ถ้างั้นเราตีข้างหลังมันดิเออ เนี่ยเนี่ยตีข้างหลังเข้า ยืด จริง ถอนเงินที่ธนาคารฉันจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ วืดจริงเอ้าไม่โดนอีก หนึ่งสองสามฮึบอืม หนึ่งสองสามฮึบอืม ลุกขึ้นมา skill นี้ โอ้ยยังไม่เคยดูท่าสามเลยอ่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง นี่ skill สอง เคยดูยังจะไม่ได้รู้เอ้ยเคยดูแล้ว เคยดูแล้ว ต่อไปตัวนี้นะครับ เอ๊ะ ดูยัง จะไม่ได้ไม่เป็นไรดูไปก่อนเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวยืนนิ่งๆนะ แบบยืนแบบทำอะไรไม่รู้ เจ้าของน่าจะยังไม่มาเล่นน่าจะกินข้าวอยู่ บ้า อืม ตัดท้องเลย ถอนเงิน เออ โอเค เอ่อ skill skill สอง ไม่โดน หนึ่งสองสามฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ อืมเอ้าไม่โดนอีก ไหนลองดู skill สี่สิ ขอนะโดนนะโดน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 เออโดนสักที เฮ้ยอะไรอ่ะวู้ ตัดท้องเลยเหรอ ขาดครึ่งเลยนะ เฮ้ยเต็มแล้ว เนี่ย ไงดูดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ มีเสียงเพลงด้วย ว้าว ร่างที่แบบสุดยอดใช่ปะเออใช่ ตี skill หนึ่ง skill สองล่ะ ไม่โดน เอา อะไรก็ไม่โดนเนี่ยเดี๋ยวค่อยใช้ skill สี่หนึ่งสองสามฮึบ มีเสียงเพลงด้วยหนึ่งสองสามฮึบมี ออร่า ไม่โดน อึดหนึ่ง นี่ นี่ มาเดี๋ยวเราใช้ skill สี่นะครับ เอ้า นี่ไงเร็วๆนี่ได้แล้วได้ดูสักที skill สี่ เฮ้ยอะไรอะ อะไร อะไร อะไรโอ้ตัดเหรอ เอ้ยล้ม โอ้ยตัดท้อง แล้วก็หินหล่นลงมาใช่ไหมนั่นไงว่าแล้ว โอ้โหอย่างที่ สุดยอดเลย หืมผมชอบเล่นตัวเนี้ย อืม แมปเนี้ยนะมันมีตัวละครแค่สามตัวนะเพราะมันยังไม่ค่อยได้อัปเดตมา ต่อไปเรา ดูนี่นี่เอื้อ เอื้อตาย วันนี้อัดไม่นานนะเพราะว่า หรือนานก็ไม่นานไม่รู้เลย เพราะว่ามันมีแค่สองตัวเองอะ เดี๋ยวทุกคนผมมีอะไรบอกนะฮะมีข่าวดีเลยแมปเดอะสล็องแกเป็นเรื่องกล่าวเนี่ย เขาบอกว่าแอดมินประกาศว่า เค จี กำลังมานะตัวละครใหม่แล้วปล่อยให้เล่นฟรีด้วยนะไม่เสียตังค์ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ คือหนึ่งไม่โดน เอื้อ กระต่อยฉันทำไม นี่แน่มาดิมาดิเอื้อแอะอีอะเอื้อ อีกระดาษ มี อืม ต่อยต่อยอืม มาดิหนึ่งสองสามปึ๊บอืม กันไกล นี่จิ้มจิ้มคอจิ้มคอ เอ้ยก้มกัน เออ เออโดนต่อยคาง แล้วเลือดเราอยู่ตรงไหนอะ หนี อย่าบอกนะเราเป็นอมตะ ไม่ดิมันไม่มันไม่จำเป็นดิเออ ไม่น่าพูดเลย เออ โอเค ไม่ ไม่โดน เว้ยนี่นี่นี่ หนึ่งสองสามฮึบ อ้าว ล็อก นี่ต่อยโอ้โหกว่าจะโดน เฮ้ยลองดู skill สอง โอ้ยอ๋อเคยดูแล้วลืม กันไกล skill สี่เนี่ยยาละไก่น่าจะอย่างนี้นะ เนี่ยยาละไก่มันจะเป็นตาข่ายดึงอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออแต่ยาละไก่อะเดี๋ยวค่อยดูตอน cooldown อืม อืมกระดาษกระดาษแล้วก็จับทุ่ม กันไกล จิ้ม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 อืมมายาละไก่ skill สี่นะครับ ตอนที่ยาละไก่ ตอนที่ยาละไก่มันจะเป็นดึงมานะแต่ skill ตอนนี้ โอ้ มันตีนะ ยังไม่ตายอีก อืม โอเค ไม่จะกดใช้ skill ทำไม จิ้มจิ้มจิ้มท้อง ไปไหนอืม หนึ่งสองสามฮึบเอ้าไม่กระโดดอ่ะ หนึ่งสองสามฮึบอืม อืมจับแล้วก็ทุ่มอืม เอาไม่โดนอีก ไม่โดน หนึ่งสองสามฮึบอืม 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 มา เออ นี่ภาพฟินิกไม่ไม่ไม่โอ้โห โอ้โห ฉันจะใช้ทุกอย่าง แกมังอ่านทำให้ฉันโมโห อืด อืมจับทุ่ม โอ้ยอันนี้ skill นี้เหมือนกาโร่ skill สองเลยใช่ปะ ใช่ หรือว่ามันเป็นกาโร่เวอร์ชันแบบแบบ เอ่อ แบบร่างโหดหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ ทัศมกิก็ได้เพราะทัศมกิมันไม่มี skill เนี่ย อืมสวย หนึ่งสองสามปึ๊บอืม นี่นี่เป็นยังไงเราวันนี้โอ้ เปิดใช้งานเร็ว อุ้ย อุ้ยวิญญาณเหรอวิญญาณออกจากร่างไม่ใช่ อุ้ยอย่างเท่อะโอ้เท่มาก คิวหนึ่งมีเพลงด้วยจะติดลิขสิทธิ์ไหม <laughs> ขออภัยนะ แต่เพลงมันไม่มีเสียงคนพูดนะ ถ้ามีเสียงคนพูดเนี่ยเรียบร้อย คลิปอะ อืม มา ออกเดินทางเหรอ ไม่โดน ไม่โดน ลืมเลยไง skill นี้เหรอ อ๋อ น่าจะเป็นเคาน์เตอร์หรือเปล่า เคาน์เตอร์นะ อยากดู skill นั้นอะ skill สาม skill สามเป็นยังไง เฮ้ย ไม่โดนอีก อืมอีตูมเรียบร้อย โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย